สวัสดีครับ <laughs> ไม่ได้มาไลฟ์ เมื่อวานไม่ได้มาไลฟ์นะเมื่อวานวันพระสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เพจไม่เองนะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะเมื่อวานลาวพัฒนาไม่เข้าแต่วันนี้ฮานอยแตก3ตัวตรงนะ ตอนเนี้ย ไม่สบายด้วยนะแต่ว่า ฝืน <laughs> อยากไลฟ์ <coughs> สวัสดีแม่แม่ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ1แชร์2แชร์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญนะสวัสดีแม่นางอ่อนด้วยนะครับ แม่นางอ่อนพรหมศรีนะ วันนี้เราจะไม่ใช้เวลานานนะเพราะผม ดูตาผม ไม่สบายนะครับ แต่ว่าคือผมอยากมาไลฟ์ไงเพราะว่าเมื่อวานลาวเป็นวันพระผมก็เลยไม่ได้ไลฟ์ เมื่อวานลาวก็ไม่เข้าวันนี้ลาวให้อัด82ออกลาวให้อัด92ออก82วันนี้ขอให้ลาวมา จับผิดตัวเสียใจมาก เสียดายนะ น่าจะซื้อแบบทุกหางอ่ะมันมีแค่3หางเอง ผมให้เม็ดเดียว174วันนี้แต่ว่ามันออก178ไม่ได้คิดว่ามันจะแตก3ตัวนะมาลาวเนี่ย รัฐบาลไทยก็แตก3ตัวตรงฮานอยก็แตก3ตัวตรงเหลือลาวพัฒนาเนี่ยวันนี้จะแตก3ตัวตรงไหมอยากให้แตกเหมือนกัน สวัสดีกับ247คนดูนะแม่ๆใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะ1แชร์2แชร์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญนะการแชร์ไม่ผิดกฎหมายไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันจะมาแจกรัฐบาลด้วยนะเป็นเลขเด่น4ตัวมาตัวหนึ่งแล้วก็จะมาแง้มเลขที่ชอบสำหรับงวดนี้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ก่อนนะครับ ไลฟ์นี้ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ1แชร์2แชร์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญปกติผมไม่ไลฟ์นะดูตาผมเนี่ย ผมจะไปนอนก็ได้นะที่จริงอะแล้วยิ่งเลขแตกแบบนี้นะบอกเลย ไข้แตกแน่นอนเดี๋ยว ไม่คิด เนี่ยที่เนี่ย นอนที่เดิมเนี่ย รัฐบาลแตก3ตัวตรง วันนี้ฮานอยแตก3ตัวตรงผมก็นั่งทำตรงนี้แหละนอนตรงนี้คิดตรงนี้แหละครับ ไม่ได้ไปนอนโรงแรมหรูนะนอนตรงนี้แหละ คิดตรงนี้แหละฮานอยเนี่ยนั่งเดี๋ยวดูก่อนนะฮานอยทำตอนกี่โมงประมาณ เกือบบ่าย 3แล้วนะฮานอยเนี่ย ผมนอนตรงนี้แหละแล้วผมก็ฝันเห็น97 97 97ไปดูคลิปได้เลยคลิปเดี๋ยวผมดูก่อนนะคลิปผมไม่เคยลบ รัฐบาลนะ ถ้าใครดูจนจบอ่ะผมว่ารวย97แน่นอนเพราะผมบอกแล้วผมไม่เล่นผมเปิดดวงรอบนี้ก็กดดันเหมือนเดิม เดี๋ยวผมดูก่อนนะ วันที่ผม9797ตรงนี้แหละ เนี่ย 20,000 คน 20,000 ครั้งที่เข้ามาดูนี่คลิปยังอยู่ วิดีโอยังอยู่ครับไม่แน่46มาอีกวันเนี้ย ไม่รู้อะ วันนี้ฮานอยแตก3ตัวไปแล้วเราจะเข้าไหม ส่วนรัฐบาลเอาแจกเลยนะเลขเด่นผมที่ เหนื่อยผมไม่มีแรง ส่วนรัฐบาลอันนี้คือเลขเด่น4ตัวมาตัวหนึ่งนะครับ ไปซื้อเองเลยครับ ยังไงผมก็ซื้อเองอยู่แล้วพี่เดี๋ยวผม บล็อกไอคนนี้ก่อนนะครับ ยังไงผมก็ซื้อเองเลยครับ บล็อกก่อนนะครับ พวกก่อกวนนะครับ มันบอกให้ คนติดตามเยอะแยะครับไม่ชอบไม่ต้องดูแค่นั้นจบมันมาแบบนี้เลขต้องปัง แตก3ตัวไปแล้วอันนี้คือรัฐบาลนะเลข0579นะครับมาตัวหนึ่งนี่มาทั้ง3เลยนะครับรอบที่แล้วแล้วก็แตก3ตัวตรงจะไปพักแล้วนะครับใครอยากได้ธูปทอทงเกียรติดูย้อนหลังเอานะ เหนื่อย ดูตาผมเนี่ย อ่ะผมบอกเลยนะงวดนี้รัฐบาลเลขออกวันเสาร์นะครับเลขไม่สัญจรนะครับเลขรัฐบาลออกวันเสาร์นะครับสถิติไปดูย้อนหลังแล้ว เลข2เด่นมากๆเลย <laughs> เลข2นะครับ แต่ยังไม่ฟันธงนะว่าฟัน2ไหมยังไม่ได้คำนวณแต่ผมดูผมจำได้จากคร่าวๆ เลขสถิติที่ออกวันเสาร์2มาบ่อยมากนะครับไม่รู้ว่า2อะไรแต่ถ้าผมชอบ29แล้วก็92จะออกให้หรือเปล่าไม่รู้นะครับอันนี้ผมไม่รู้เพราะว่างวดที่แล้วเราแตก3ตัวตรงไปแล้วกดดันเหมือนกัน อ่ะให้ดูเลข4ตัวมาตัวหนึ่งงวดนี้เลขกำลังวันจะมี1มี5แล้วก็มี8รอบที่แล้วไม่มาสักตัวหนึ่งนะครับบ่มาเลยบ่มาสักตัวหนึ่ง6 5 3บ่มาเลยงวดนี้กำลังวันออกวันเสาร์1 5แล้วก็8มาตัวหนึ่ง อันนี้คือเลขเด่น4ตัวมาตัวหนึ่ง แล้วก็ฝากขอบคุณแม่ๆที่เอาไปลงใน YouTube ด้วยนะครับอ่ะแคปเลยครับลงให้แล้วนะครับเลขเด่น4ตัวมาตัวหนึ่งอันนี้รัฐบาลนะ1 2แล้วก็5แล้วก็8จับให้ได้3ตัวนะครับเมื่อนี้คนเบื้องหลายป้าด จะ700คนเบื้องแล้ว เมื่อนี้ขอตำลาวปังๆเด้อปู่เด้อ700คนแล้ว งวดนี้ลาวพัฒนาเด่น4กับ8นะครับ ผมจะให้แคปแล้วนะ วันนี้ลาวพัฒนาเด่น4กับ8ระวังตัวเดิม4664ถ้าเบิ้ลมา4488แล้วก็55ใครไม่ชอบไม่ต้องตามนะครับ อ่ะผมแจกเลยนะครับเพราะว่าก็มีแรงแล้วเมื่อยคนเบื้องหลายมื้อนี้เด้อปู่ขอปังๆเด้อฮานอยแตก3ตัวแล้วมื้อนี้ขอลาวเด้อ ขอลาวแตกเลยเด้อมื้อนี้ลาวพัฒนาผมฟัน4เหมือนเดิมนะครับเอาแคปแม่แม่แคป ก็มีแรงแล้วเด้อ เมื่อ สิเป็นลมแล้วตอนนี้ เอาวันนี้ลาวพัฒนาให้เด่น4กับ8นะครับฟัน4นะเจาะ4 2 4 5 8 6แล้วก็8 8 3ตัวให้4 8 6 4 8 7เม็ดเดียวให้4 8 2อัดไปที่44แล้วก็87นะครับ อัด44แล้วก็87นะครับ ไม่มี55แล้วก็ไม่มี46นะวันนี้ระวังตัวเดิม46แล้วก็64นะครับ64แล้วก็46นะครับ64แล้วก็46นะครับ ทำไมเขียน12ไม่รู้ครับเลขจอก12หรือเปล่า เดี๋ยวผมดูก่อนอะไร12ผมงงไข้แตกครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ไข้แตกครับ ไข้แตกครับไปแล้วนะขอเองขอให้โชคดีนะเบอร์จริงๆเพราะ เลขแตก3ตัวแล้วผมไม่สบายด้วยแล้วดูหน้าผมเนี่ยดูตาผมเนี่ยโอเคนะครับดูย้อนหลังเอานะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ